เฮ้ยวีทำไมไม่ไปตกใกล้ๆแซมอ่ะ
ไหนว่าแซม
ไหนแซมอยู่ไหนวะ
อยู่อยู่ข้างล่างเอ้า เอาขึ้นมาทำไมเนี่ย ไม่นะ
โอ้ยหมดเวลาก่อน
ตัวที่หกกูมาแล้วอะ กำลังจะดึงเลย
ต้องโทษลุงนะลุงแม่งเป่านกหวีด
แม่งตามเวลาเป๊ะเลย
ฮะลุงเป่านกหวีดนั่นเหรอ
อ่ะ หมู่อ่ะหมู่บ้านใครชนะ
โอ้ปลาเยอะแยะเลย เออ this small เล็กไปหน่อยนะ
แต่มันเล็กเนี่ย
เอาเอกบอกว่าเอกเล็กอะ ผู้ชนะในการแข่งครั้งนี้ก็คือ
ผมไม่เล็กนะครับ
ถามพี่น้องไหม
สามพี่น้อง
หมดเลย
เอ้ยเอาได้บวกกับตันมาเฉยเลย
เอาได้
สรุปสาม
เขาบอก
สามพี่น้องเหรอ
นี่ผู้ชนะสามพี่น้องจริงด้วย
สุดยอดเลย
วิมีหมวก
เออ
อ้าวแล้วมันก็จบเลยเหรอ
รุ่น
เฮ้ยเลือกของได้เหรอ
ถ้าใครไม่เอาของตกปลามาให้เราให้หมดเลย <laughs> เอาไว้ในกล่องให้เราให้หมดเลย
อ่ะ
เฮ้ย
ก็เดี๋ยวไป
เอาไว้หมด
แต่มันก็ต้องใช้กันนี่หว่าลืมไป
ไว้ให้ หึ
ลืมไปพระเจ้าก็ต้องใช้นี่หว่าถ้าจะฟาร์มเวลตกปลา
ไม่อะ ไม่ฟาร์ม
เอา